เราจะมาซื้อไก่กับข้าวเหนียว น่ากินมาก ปลาร้าสุก อ๋อ มีหมูด้วย อันนี้ไก่นะคะ ไก่อันเล็กเท่าไหร่นะคะ ไก่อันเล็กเท่าไหร่ครับ 60เหรอ อันนี้ไก่ ไก่ แล้วก็เดี๋ยวดูหมูด้วย อันนี้หมู หนึ่ง สอง เออไม่ใช่ค่ะของหนูไก่ของพี่ไก่ ไม่อันนั้นของคนอื่นไก่ พอดีมองไม่ทันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หมูไม้เท่าไหร่นะคะ หมูไม้เท่าไหร่นะคะ 12 บาท เอาข้าวเหนียว2ห่อค่ะ หมูไม้ 3ไม้ อันนี้3ไม้ 2ไม้ หมูฝอย หมูฝอยเท่าไหร่คะเนี่ย 40 บาทเหรอ หมูฝอย 40 บาท หมูนี่ก็น่ากิน แล้วหมูนี่ขายแบบไหนคะ ขีดละเท่าไหร่
65
หรอ เอาแค่นี้ละจ้ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพี่เอาสองห่อ ห่อเท่าไหร่คะ หั่นให้ด้วยค่ะไก่อะค่ะ เอ้ยสับ มีน้ำพริกด้วยนรกปลาช่อนนรกมันกุ้ง แล้วก็นรกกุ้งเสียบนะคะ แล้วก็จะมีหมู แล้วก็มีเนื้อ อันนี้จะเป็นร้านไก่ย่างต้นตอ นี่ที่ร้านเขานะคะคุณผู้ชมอยู่ตลาดแม่กิมเฮง เขาก็จะมีขายกากหมู มีหมูมีไก่หลายอย่าง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นข้าวเหนียวก็โอ้โฮน่ากินมากข้าวเหนียวร้อนๆเลย ปลาร้า เอากระปุกหนึ่งค่ะ เท่าไรคะรวมค่ะ มีปลาร้าด้วยปลาร้าบองน่ากินมากๆ ข้าวเหนียวห่อละเท่าไรนะคะ ขอเอาอีกห่อค่ะเพิ่มอีกห่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาตรงนู้นดีกว่า ของพี่อะเพิ่มข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งเนาะคิดไปแล้วนะคะ เราใส่ข้าวเหนียวพี่ โอเค นี่นะคะคุณผู้ชมแหม่มก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่นัทก่อนนี่จะเป็นร้านของเขาจะมีหลายอย่างมากๆโอ้โฮคนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถก่อน อ๋อเดี๋ยวเราอยากกินขนมเข่งเขามีไหมนะ อ๋อ อันนี้ขายยังไงบ้างคะคุณแม่
จ๋ากิโลละ120จ้า
เอา แล้วคุณแม่ตักต่ำสุดเท่าไรอะ
จ้าตักได้ตามสุด30 บาท
เอา 30 บาทค่ะ
แต่เริ่มมาชิม
30 บาท อันนี้ขนมเข่งก็น่ากิน แล้วหนูก็เอาขนมเข่งด้วยนี่เราอยู่ตลาด แม่กิมเฮงนะคะคุณผู้ชม
6 ชิ้นคิดไปเลยลูก50 บาทเอาพิเศษแล้วจ้า
หนูเอา
นี่เอาแบบไหนแบบนี้เนาะ
หนูเอาอันนี้เอารวมกันใช่ แล้วก็อันนั้น30เท่าไรคะ
80 บาท
จ้ะ
ของฉันสักของไหมลูก
เอาไม่ค่ะกินไม่ไหว
ไหวเนาะ
<laughs> พอ
ได้
แต่นี้เคยกินอร่อยอะ อันนี้เป็นมะขามป้อมเหรอคะ
ป้อมใช่ใช่มะขามสด
เอา50 บาทก็ได้เพิ่มอีกได้ไหมคะ หรือคิดยากต้องเป็นไงต้องเป็น60 ได้ค่ะได้ค่ะ
สิบไปเลยเนาะ หนูเก็บไม่ได้ลูก
ได้ค่ะ
อร่อยด้วยได้ใส่บาตรแต่แค่นั้นเนี่ยทำบุญเนี่ย
อืม ได้ได้ค่ะ
เพราะหลวงพ่อจะฉันได้เลย
อ๋อ
เป็นยา
เป็นยา
ท่านจะดีใจมากเลยนะ
เหรอคะ
แล้วหนูไปแบ่งคนย่อยเดี๋ยวบ้าน
อืม
เป็นยาวิเศษ อยากให้หนูทาน
มีมะขามป้อมได้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ฉันตั้ง